ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ อุทยานเขาปู่เขาย่านะครับ
คิดถึงป๋าต่อจังเลยป๋าต่อไม่ได้มางานนี้นะ
เยอะดีละ กลางล้างไม่เหมือนเพื่อน
นั่นแหละผมไม่ค่อยชอบเลยนิสัยแบบนี้ นัดเป็นนัดมั่งนะ โตๆกันแล้ว ถือว่าเป็นช่างภาพเหรอจะมาตอนไหนก็ได้
นะครับนี้ได้มางาน งานน้องตั้มกับน้องโบนะครับก็มาทานข้าวอาหารเช้าก็มีต้นแส้นะครับนี่เป็นผักพื้นเมืองแล้วก็ถามพี่เขานะครับมันคือต้นแส้ชื่อต้นแส้ซึ่งมันดูคล้ายๆกับต้นหอมหรือกุยช่ายนะฮะแต่กลิ่นค่อนข้างไม่ฉุนเท่าไหร่ นี่ฮะเขาเรียกว่าต้นแส้ครับผมหาหาดูยากครับนี่ก็ครั้งแรกในชีวิตแล้วกันนะฮะ <laughs> ได้รู้จักต้นแส้นะครับ
จองนี่ไม่เลย จองนี่ไม่เลย
รู้สึกยังไงบ้างที่ว่าจะได้มีเมียของตัวเองแล้ว
อ๋อที่ผ่านมาเมียเมียของคนอื่นครับ
ใช่ใช่ครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นมากครับ
คืนนี้จะเล่นหนังลุง
แล้ว
ให้พี่ๆชมไหม
แล้วไปเจอกันได้ยังไงครับ
ตอบไก่คนนี่ ไปโลกกอบไปโลกกอบกันวันก่อน
ตรงไหนครับ
กัน ไปโลกกอบซึ่ง น้องเขา ไปวิดกลักอยู่ ไปวิดกลักอยู่ซึ่ง มันไปบอกวันนี้ไปบิดอยู่แบงเดียวบิงเดียวกัน ในหน้าบิงเดียวกัน
เมื่อกี้พี่
ซึ่งได้เจอกัน
ถึงได้กันในในบึงกันนะ
มันไม่ได้ที่แต่ว่าไม่ได้ที่
มาได้กันในบึงกันเลย
มา
เราไม่รู้ละอย่าง
โอเล่นั่งไม่เบียร์เลย
เบียร์บุหรี่พี่สักคน
เดี๋ยวก่อนว่า ไม่ไกล
วันนี้เป็นเรื่องงานยามดีนะครับได้มางานพิธี มงคลสมสู่ของน้องตั้มและน้อง
สมรสสมรส
สมรสที่ป่าพยอม ก็ขออวยพรให้น้องทั้งสองคน และครอบครัวของผมจงพบแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ขอให้พี่ตั้มนะครับมีสุขภาพจิตที่แจ่มใสนะพี่แล้วก็ให้มีสุขภาพไข่ที่แข็งแรงตลอดกาลนะพี่นะขอให้มีความสุขมากๆนะครับงานแต่งงาน
ครับ อ่าเอาเหมือนพี่ต้นกับพี่เดียพี่เดียครับ
แค่นั้น
เอา เยอะแล้ว
นี่ก็มางานแต่งน้องตั้มนะครับ ก็ขออวยพรให้น้องตั้มกับน้องโบมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็มีหลานไวๆนะฮะ มีหลานให้ พวกเราพี่ๆได้ชื่นชมกันนะครับ มีความสุขมากๆครับ
สวัสดีครับ ผมเฟิร์สพเนจรนะครับ ขอให้พี่ตั้มน้องโบมีความสุขมากๆนะครับ แข็งแรงและก็รอฟังข่าวดี รอบหน้าครับ
แต่ว่าใช้มือถือ ช้อนดีกว่า
เราว่ามือใครมือมันแล้วเหรอ
ช้อนดีกว่า
ร่วมมันเต้นเดียว ตั้มมีมันมีอย่างนั้นอยู่
เปโตเที่ยวนี้น้ำมันพันร้อย
ครั้ง
อาจารย์
ครั้งที่ว่าน้ำมันถูกกัน
ตัวนี้สองพันห้า
ก่อนที่ว่าน้ำมันจะขึ้นนั้น
ราคา
โอ้โหผมเดินเผลอไปคุยโทรศัพท์แป๊บเดียวผมกลับเข้ามาอยู่หน้าเวทีท่านี่ เสื้อเสื้อหลุดหมดเลย มาเสียไม่มีเลย คำว่าเฮียหายไปเลย
ดึงเด็กเสิร์ฟ
โอ้ปู่เขาย่า
ไปทำไมครับ
ไปหา ไปกางเต็นท์นอนกันครับพี่
ครับ ไปสิ
ไปโดดน้ำไหม ไปโดดน้ำไหม
ครับตอนนี้ ฝนตกครับ ตอนนี้เราออกมาจาก บ้านน้องโบนะครับ เพื่อมุ่งหน้าไปสู่ อุทยาน เขาปู่เขาย่านะฮะแต่เส้นทางตอนนี้ฝนเกิดตกนะฮะ ก็ ไม่รู้ว่าภาวนาให้มันหยุดนะตอนจังหวะที่พวกเราไปถึงเพราะว่าไม่งั้นมันเปียกแน่นอนเลยนะฮะเปียกคืนนี้ เส้นทางข้างหน้าก็ฝนตกมีน้องเฟิร์สนะครับที่ขับใช้มอเตอร์ไซค์อยู่ตอนนี้นะครับ หนักมากหนักมาก ตอนนี้ก็แวะซื้อเสบียงนะครับ ก็ซื้อ ข้าวของส่วนตัวใน มื้อเย็นนี้แล้วก็มื้อค่ำมื้อเช้านะครับ เพราะว่าที่นู่นนะฮะเขาไม่ให้ทำอาหารที่อุทยานนะครับ หลีกเลี่ยงเรื่องการก่อไฟก่อไฟเลยครับ เรื่องมีควันอะไรนี้ไม่ได้เลยเพราะว่าพื้นที่อุทยานก็อาจจะดูไม่สวยงามนะฮะก็เลยต้องเตรียมอาหารค่อนข้างเป็นอาหารสำเร็จรูป นึ่งต้มอะไรเงี้ยอาจจะเราจะอาจจะใช้เตาแก๊สเอานะครับ ในค่ำคืนนี้ครับแต่อีกไม่กี่กิโลก็จะถึงนะฮะ ครับผม เจอนะฮะ ตอนนี้เรามาที่ อ่าควน ไข่หดใช่ไหมพี่เอก อ่าควนไข่หดเป็นเส้นทางก่อนจะถึงอุทยานที่เราจะไปนะครับก็คืออุทยานเขาปู่เขาย่านะครับ ก็เลยแวะขึ้นมานิดหน่อยว่า อ่าควนไข่หดเป็นยังไง
ว่าไข่จะหดจริงไหม
<laughs> ว่าพื้นที่ที่นี่สวยงามแค่ไหนนะนี่ไงเห็นไหมครับมีป้ายด้วยนะครับ เป็น ลักษณะของจุดเช็คอินนะครับควนไข่หด โอเค นี่ครับนี่ก็บรรยากาศของพื้นที่ควนไข่หดนะครับ
กดไหมครับ
อ่าตำบลเขาปูนะครับ คาดว่าที่นี่ทำไมถึงอ่าเรียกว่าควนไข่หดนะก็น่าจะเกิดจากสถานที่ตรงนี้เป็นเนินเขาที่ขึ้นสูงชันนะครับ ก็ถ้ามองลงไปจะเป็นค่อนข้างเป็นผาลงไปเลยนะฮะ เลยคิดว่าชาวบ้านที่นี่เขาอาจจะ ตั้งชื่อตามล้อเลียนตามสภาพธรณีนะครับให้ให้มันออกเป็นในเชิงว่าแบบ เออขึ้นมาแล้วมันคือควนไข่หด นะครับคือถ้าภาษาบ้านใต้คนใต้ก็เรียกว่าควนไข่หดก็คือขึ้นแล้วมาแล้วหวาดเสียวนะครับหวาดเสียวจนไข่หดอ่านี่คือภาษาท้องถิ่นของคนใต้นะครับ แต่ถ้ามองไปไกลๆนะฮะ
โน่นเราฝั่ง ฝั่งโน้นเป็นเทือกเขาบรรทัดที่เราจะไป
อ่านี่ครับด้านหน้าเรานะครับเป็นเทือกเขาบรรทัดนะครับ
อ่าเป็น เป็นอ่าอุทยาน
อุทยานนะครับสวยมากครับที่นี่สวยมากครับเป็นเขาเป็นชั้นๆสลับซับซ้อนนะครับสวยงาม อ่าต้นไม้เยอะส่วนใหญ่จะเป็นพวกพืช ต้นยางพารานะครับในที่ราบนะแต่เห็นเป็นที่ราบนี่คือต้นยางพาราเนี่ยแต่ในข้างบนนี่จะเป็นพวกต้นไม้ของทางธรรมชาตินะครับพวกป่าเบญจพรรณทั่วไปนะครับเช้าๆคิดว่าน่าจะมีหมอกเยอะนะที่นี่เพราะดูด้วยสภาพอากาศ มันมีป่าปกคลุมเป็นพื้นที่ หนาแน่นเป็นแอ่งกระทะนะฮะข้างล่าง ครับผม โอเคเดี๋ยวเราเสร็จจากนี้เราจะแวะไปที่จุดมุ่งหมายของเราก็คือเขาปู่เขาย่านะครับ โอเคครับเดี๋ยว รับชมกันต่อนะฮะ ครับ อ่าพี่ใครเห็นพี่หลวงบ้างครับตอนนี้
พี่หลวงหายครับ
ยังไม่กล้าเข้ามา
พี่หลวงน่าจะไปดูของอยู่ว่าอดไหม
<laughs> อ่าตอนนี้นะครับพี่หลวงนะครับพี่หลวงของเรากับพี่พี่เจจอยนะเจจอยหายไปนะครับผมคาดว่าน่าจะไปตามหาไอ้เจ้าโปเต้โปเต้ก็คือหมาของแกนะครับ พาหมามาด้วยแล้วหมาไม่รู้หายไปไหนแล้วนะครับ บอกแล้วว่าอย่าพามาบอกแล้วอย่าพามานะ หมาวิ่งหายไปแล้ว เดี๋ยวลองไปหาดูแกก่อนหาหาดูพี่หลวงก่อนนะครับ ยังไงพี่หลวง เห็นลงมาตอนไหนแล้ว นึกว่าตามหาไอ้โปเต้กันเราที่ถามอยู่ว่าตรงไหนตามหาโปเต้กันแล้ว
ไม่ขึ้นบอกมันวิ่งลง
มันขึ้นแล้ว มันก็ลงแล้ว
ได้ตรงหลา กลับพ้น
นึกว่าตามหาโปเต้ นี่ครับด้านหน้าของควนหำหดนะครับ เป็นเส้นทางผ่านไปก็แวะมาถ่ายรูปกันได้นะครับที่นี่ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ อุทยานเขาปู่เขาย่านะครับ ก็ที่นี่ธรรมชาติดีเลยครับ แล้วก็ ผู้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เหมาะกับการมาพักผ่อน พาครอบครัวมาพักผ่อนกันได้นะครับ ธรรมชาติค่อนข้างสวยเลยแหละ เพราะว่ามันมีต้นไม้ที่เป็นต้นไม้เก่าแก่อยู่นะครับ ธรรมชาติสวยเลย ก็เหมาะมาพักผ่อนมากครับ
อุทยานเขาปู่เขาย่า
ที่นี่นะครับผมมองว่านะครับมันค่อนข้าง สงบแล้วก็ปลอดภัยนะครับ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ด้วย เหมาะกับครอบครัวหรือว่าแก๊งไหนที่ว่าอยากจะมาพักผ่อน แล้วก็ มายังไงอ่ะมาต้องการความพักผ่อนแล้วก็ความเป็นธรรมชาติสูงนะครับ ก็มาได้ครับเพราะที่นี่มีแอ่งน้ำด้วย มีแอ่งน้ำแอ่งน้ำธรรมชาตินะครับ ต้นไม้ใหญ่ ลมเย็นนะฮะ แต่อย่างหนึ่งครับย้ำเลยนะว่ามาก็ต้องใส่ผ้าใบมาหน่อยครับเพราะที่นี่มันเป็น เป็นเป็นป่ามีใบไม้นะครับ คือเราต้องระวังเรื่องสัตว์มีพิษนิดหน่อยนี่แอ่งน้ำ โอเคฮะ ก็มาเล่นได้
อุ้ยน้ำใสมาก
เป็นฝาย
เออ
นู่นเห็นไหมครับด้านนู้น มามันชมเลย โอ้ถ่ายรูปสวยอะเนี่ยมาพี่
อืม
ถ่ายรูปสวยมาที่นี่ นี่ไง โอ้สบายมากครับน้ำใสมากเลยนะครับ น้ำใสมาก เหมาะกับมานั่งเล่นแช่อาบน้ำเล็กๆน้อยๆในช่วงบ่ายนะฮะในอากาศช่วงอากาศร้อนๆจังหวัดที่เราเดินทางมาก็มาพักผ่อนได้นะครับ แล้วก็ไปปาร์ตี้เหมาะเลยนะครับแล้วก็ใครครอบครัวไหนจะพา เด็กๆหรือว่า ครอบครัวหรือว่าปาร์ตี้ทีมงานอะไรมาเหมาะมากครับ มาพักผ่อนกันที่นี่ได้นะ ที่เขาปู่เขาย่านะครับ
เอาริมน้ำวะ
ครับมาดูธรรมชาติที่นี่มันดีแค่ไหนมาดูดูนะฮะนี่น่าจะเขาเรียกกงเนาะพี่พี่กงเนาะเขาจะเรียกกงนะฮะตัวใหญ่มากนี่คือมือผม มือผมตัวใหญ่นะถ้าเข้าใกล้ๆตัวใหญ่มากสักฝ่ามือผมใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกนะนี่คือกงนะฮะ
น่าน่าจะมาจากเมืองจีน
ไม่ใช่มันจะเป็นเขาเรียกว่า
คางคกยักษ์
คางคางคางคกหรือกบหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันอยู่ในในที่ธรรมชาติชอบอยู่ในที่น้ำตกนะฮะ
คางคก กอง
ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่จริง
โดดลงไปได้ตรงนั้น
กงนะฮะ กงหรือสงนะครับ ผมจะไป survey ดูหน่อยว่าสถานที่ที่นี่ว่ากว้างใหญ่และสวยงามมากแค่ไหนนะครับ พี่เอกไปไหม อ่าไปครับ
เจ๊เจ๊ล็อกมา
ขอขอบคุณฮอนด้าบริษัทฮอนด้านะครับที่ให้
กุญแจกุญแจหลดล็อกไหม
อ่าเดี๋ยวนะฮะล็อกไหมวะ สวยมาก โอ้พี่ อ๋อไอโคนนี้สวยนะ นี่เป็นผา ที่นี่นะครับก็พี่ก็บอกว่าจะไม่มีสัตว์ใหญ่ลงมานะครับแต่จะมีพวกพวกค่างอะไรอย่างเงี้ยมีลงมาบ้างนะครับ
สมเสร็จสมเสร็จ
อุ้ยตกใจหมดพี่ <laughs> รูปปั้นหลบ โอ้ มันเป็นธรรมชาติมากอ่ะ สวยสวยสวย เย็นนะพี่นะ
อืม
เข้ามาเย็นอากาศ
อากาศความชื้นความชื้นมันสูง
อันนี้ไปไปตรงไหนวะเนี่ย
ก็ไม่รู้สินะ
เอาลองดูไปก่อนนะ พี่ว่า <laughs> ขับขับน้ำมันน้ำมันหัวเกกันน้อยเหล่าเดี๋ยวกันด่าแน่เลย
เออ
พี่เขาไม่ได้เติมน้ำมันนะเป็นรถของเจ้าหน้าที่ที่นี่นะฮะเดี๋ยวเราเลี้ยวหัวกลับดีกว่าสงสารแกก็ไม่รู้เดี๋ยวแก <laughs> ขับรถกลับบ้านแกไม่ได้นะครับ ข้างในน่าจะไปลึกๆไปเรื่อยๆนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเอารถน้องเฟิร์สนะครับเรามีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งแล้วก็น้องเฟิร์สค่อยมาค่อยขับเข้าไปนะครับ
อืม
เพราะว่าเกน้ำมันหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวเราเอารถคืนพี่เขาก่อนนะครับ โอ้ ครับตอนนี้ก็กางเต็นท์กลางก่อนนะครับเต็นท์กลางไว้สำหรับนั่ง นั่งทานอาหารในค่ำคืนนี้นะครับเพื่อป้องกันฝนด้วยแล้วก็เป็น เต็นท์อำนวยการนะครับไว้เก็บข้าวของอาหารเครื่องใช้ในส่วนกลางนะครับ นี่ก็รอปักเดี๋ยวเรารอเชือกนิดนึงครับเพื่อขึงกลางไม่ให้รูปเต็นท์มันตกนะครับ รูปเต็นท์วันนี้เราก็จะ ต่อในแบบสามเหลี่ยมยาวนะครับสามเหลี่ยมยาว นั่งสบายครับเดี๋ยวรอดูตอนมันเสร็จนะฮะว่าสบายแค่ไหนนะครับ
แบบนี้เลยใช่ไหม
เออพี่ก็สวยเหมือนกัน สวยเลย
ประมาณช่องเม็ด
เออสองเมตรได้ไม่นั้นหรอก
มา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 นี่
ไหนเชือกอะไรนี่ใครเบลอยู่
ไม่ได้ปักนี่เราไปปัก จับเรา พวกเราก่อน
พวกเขาก่อนนะ แต่พี่ปล่อยก่อน ทะเลาะกันนิดหน่อยครับพ่อลูกมีทะเลาะกันนิดหน่อยครับ
เดี๋ยวอะไรกันวะ
เอาไว้มาทำเล็บ
ทำเล็บ
นึกว่าถ้าทำเล็บทำไม่เจอเลยทำไหนไม้ทำเล็บ
เฮ้ยไปเก็บผมนี่หว่านะผมจำได้ จอนจะมาสอนให้ เชฟตกแต่งเต็นท์ อ้าวนี่ของพี่เอกเขาสำเร็จรูปมาแล้วนี่
ใช่แกมีนั้น
ตรงนี้สุดแล้ว
ปองก็ไม่ครบ โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ เป็น มีใจก็เที่ยวมามาเที่ยวฮะ
นี่อันนี้เอาเจ็บตัวเลยพี่นี่ฟ้านี่นะนี่พี่
<laughs> เออ อุทยานบอกเปิดดังๆ ไปไปไป ไปไป
ครับตอนนี้ก็พวกเรากางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้ผมขออนุญาตที่จะไม่ใส่เสื้อนะเพราะว่าไม่ใช่อะไรอากาศมันร้อนมากแล้วก็ผมมีเสื้อแขนยาวสีดำซึ่งร้อนเข้าไปใหญ่เพราะอากาศที่นี่มันมันค่อนข้างอึมครึมนิดนึงครับแต่ว่าหลังจาก ช่วงค่ำก็น่าจะอากาศเย็นแล้วฮะ แต่ตอนนี้มันร้อนมากก็หลายคนบ่นอยู่ครับว่าจะไปอาบน้ำกันแล้วก็จะ นั่ง relax ใส่ขาสั้นนั่ง relax แต่ว่ามันหามันก็คือมันก็ยังมีพวกแมลงเหลือมไรหรือยุงอะไรเงี้ยก็มีอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่ารอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคืนนี้โอเคครับ
น่ากลัวจังเลย
ตีลาไป
คนเยอะไม่รอด
นั่งเก่งอ่ะ
ไม่ออกไปไหน
ไม่คิดถึงเมียหรอกคิดถึง
มานั่งวิปัสสนาวันนี้พี่
คิดถึง
เงียบมาก เงียบสุดๆเลย
อ่ะ
เข้าป่าเข้าป่า
คิดถึงเสียงพี่ต่อไหมเนี่ยเงียบแบบเนี้ย
ช่วงนี้ไม่ค่อยคิดถึงเท่าไหร่อะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คิดถึงอยู่แต่ว่ามาพักหลังๆนี่เจอกันบ่อยก็เลยไม่ค่อยคิดถึง
เออ โอ้พี่จอนนมใหญ่นะพี่จอน
Good morning สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ ยามเช้านะอากาศยามเช้าพอดีผมก็เพิ่งตื่นนะเสียงอ่ะนั่นนิดนึงนะฮะ ที่นี่อากาศเย็นมากครับ เช้านี้พวกเราก็เริ่มกันด้วยการตื่นดื่มกาแฟนะฮะ แล้วก็บางคนก็ไปเที่ยวถ่ายรูปอะไรเงี้ย ดาต้ายิ้มอะไรคะหนู <laughs> อ่านี่ครับดูภาพรวมของพวกเรานะครับ สมาชิก เช้าวันนี้ฮะ เมื่อคืนฝนตกหนักไปนิดนึงครับผมมีการ move เต็นท์แล้วก็เต็นท์พังไปด้วยนะครับ โอ้หนักหนักมากนะครับเมื่อคืน
สวัสดีครับ วันใหม่ เป็นวันที่อากาศแจ่มใสนะครับ ฟ้าเปิด แสงอาทิตย์สวยมาก วิวที่นี่บรรยากาศดีมากครับช่วงเช้า อากาศกำลังดีนะครับ ไม่ร้อนไม่เย็นจนเกินไป ครับ
นี่ต้องมี